เรื่องของพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกห้า นะครับ ซึ่ง เมื่อวานศุกร์เนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็มีการถกกันพอสมควรว่าเดี๋ยววันจันทร์นะจะคุยกันอีกรอบนะว่าสรุปเดี๋ยวจะต้องประชุมต่อหรือเปล่าเพราะว่ามีความกังวลว่าจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ คลัสเตอร์สภากลัวจะติดโควิดกันในสภานะฮะปรากฏล่าสุดคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าการประชุมร่างพรบงบประมาณปี
ครับ
หกห้า สามสิบเอ็ด พฤษภาถึง สอง มิถุนายนยังคงกำหนดเดิมฮะเดินหน้าประชุมพรบงบประมาณกันต่อเหมือนเดิมนะครับก็ต้องอยู่กับโควิดไปนะหาวิธีอยู่กับมันไปแล้วก็หาวิธีป้องกันนะครับนอกจากนั้นฮะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้จะมี การพิจารณาพระราชกำหนดอีกสองฉบับด้วยนะครับก็จะ ยังเดินหน้า ในการประชุมต่อในสภานะครับส่วนที่ฝ่ายค้านออกมาท้วงติงเรื่องงบประมาณจัดไม่เหมาะสมเนี่ยนะครับคุณวิรัชบอกก็เป็นอย่างนี้ทุกปีฮะก็ต่างคนต่างทำหน้าที่กันไปแล้วกันนะฮะคนหนึ่งที่ออกมาบอกว่าเอ๊ะอาจจะไม่รับแล้วนะพรบงบประมาณหกห้าเนี่ยไม่รับแน่ๆเลยคุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์คุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์ประธานกรรมการยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยนะครับประกาศชัดเจนบอกว่า สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทของรัฐบาลที่จัดออกมามันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้ไปมุ่งเน้นเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางทหารมากกว่าด้านสาธารณสุขดังนั้นไม่รับอย่างแน่นอนอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองพรกกู้เงิน เจ็ดแสนล้านบาทอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยฮะที่รัฐบาลจะกู้เงิน เจ็ดแสนล้านจากกระดาษแค่สี่แผ่นนี่มันดูถูกประชาชนนะเป็นเป็นเงินภาษีประชาชนแต่ว่ารัฐบอกกับประชาชนไม่ได้ว่าจะกู้อย่างไรมีกระดาษแค่สี่แผ่นนี่คุณสงครามวันนี้มาครบเซตบอกไม่เอาทั้งคู่ทั้งพรกกู้เงินทั้งพรบงบประมาณนะครับ โฆษกพรรคเพื่อไทยคุณอรุณีกาศยานนท์ครับบอกพรรคเพื่อไทยจะต้องเดินหน้าตรวจสอบการใช้งบประมาณแผ่นดินในสภาอย่างเต็มที่แน่นอนครับเรียกว่าไม่แพ้การอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้
โอ้
การจัดสรรงบประมาณหลายด้านเนี่ยมันสะท้อนเห็นว่ารัฐบาลเดิมพันสุขภาพชีวิตของประชาชนผ่านงบปี หกห้า นะครับก็เป็นในส่วนของพรรคเพื่อไทยฮะอืม วันนี้เขาเรียกว่าด่าหน้ากันออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าไม่ยอมไม่ให้ไม่ผ่าน
ใช่ใช่และที่สำคัญคือมันมีบางส่วนไงที่คุณอรุณีบอกว่าเอ๊ะงบปีหกห้าเนี่ยมันน่าสงสัยตรงที่ว่างบสาธารณสุขเนี่ยมันถูกตัดไป สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่งบ
อืม
ด้านการป้องกันประเทศเนี่ยมันถูกตัดไป สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยเอ๊ะมันไม่มันไม่
ใช่
balance กันหรือเปล่าคือตอนนี้เราสู้กับเชื้อโรคเพราะฉะนั้นงบสาธารณสุขมันไม่ควรจะถูกตัดขนาดนี้หรือเปล่าแต่กลายว่างบความมั่นคงถูกตัดไปนิดเดียวเองน้อยกว่าสาธารณสุขด้วยซ้ำก็เลยเป็นคำถามเกิดขึ้นบอกว่าเดี๋ยวเจอกันในสภาจัดหนักแน่นอน
อืม ใช่ อืม ใช่
เออนะ
อีกหนึ่งอีเวนต์นะคุณเอกพัฒน์ใช่ไหมคุณธีรชัยภูวนาถรานุบาล
ครับ นี่ก็น่าสนใจคือเนี่ยพรกเงินกู้เจ็ดแสนล้านบาทเนี่ยนะฮะคือมันมีคนพูดกันเยอะไงคุณธีรชัยก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะครับโดยท่านอดีตรัฐมนตรีคลังนะครับในนามกลุ่มไทยไม่ทนนี้ก็ไปด้วยกันนี่แหละแล้วก็ไปยื่นนะฮะยื่นหนังสือถึงศาลปกครองเพื่อขอให้มีการพิจารณาและมีคำสั่งเพิกถอนมติคณะรัฐมนตรีที่อนุมัติพรกเงินกู้เจ็ดแสนล้านบาทคือคุณธีรชัยบอกว่าการดำเนินการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะเกี่ยวกับพรกกู้เงินเจ็ดแสนล้านเนี่ยมันฝ่าฝืนหลักการทางวินัยการคลังอย่างชัดเจนเลยมีลักษณะของการร่างนะฮะที่ตัดทอนองคาพยพในการตรวจสอบกำกับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการใช้จ่ายและมันขัดต่อหลักวินัยการคลังเพราะฉะนั้นต้องมายื่นนะฮะหากดำเนินการนะคุณธีรชัยบอกหากดำเนินการในรูปแบบของพระราชบัญญัติผ่านสภาตามปกติก็มั่นใจว่ารัฐบาลเนี่ยจะได้รับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะทักท้วงที่เป็นประโยชน์มากกว่าจากฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งคิดว่านะครับพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้นำรัฐบาลเนี่ยควรเสนอเป็นรูปแบบของพระราชบัญญัติมากกว่าการเสนอแบบพรกกู้เงินแบบฉุกเฉินแบบนี้นี่คือเหตุผลที่คุณธีรชัยก็ยกมาแล้วก็ขอให้ศาลปกครองเนี่ยช่วยดูเรื่องนี้หน่อยนะครับว่ามันยังไงเพราะ คุณธีรชัยบอกว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่มีการตรวจสอบอะไรเลยและทีมที่ตรวจสอบนี่ก็เป็นคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเองหมดเพราะฉะนั้นมันมีความน่าเป็นห่วงว่าเออมันมันน่าจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าไอ้เงินที่กู้มาเจ็ดแสนล้านเนี่ยนะนี่นะฮะก็เป็นความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งวันนี้
อืม คือสังเกตนะเวลามีเรื่องของการกู้เงินเนี่ยนะฮะ ครั้งที่แล้วก็กระดาษไม่กี่แผ่นนะคุณเอกพัฒน์ ครั้งนี้ก็สี่แผ่นอีกแล้วนะฮะ
ครับ คือสี่แผ่นแล้วก็หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตอย่างที่คุณสิริกัญญาบอกสี่แผ่นเนี่ยไม่พอนะและสี่แผ่นเนี่ยไม่ได้บอกเลยว่าไอ้เจ็ดแสนล้านที่เอามาเนี่ยจะเอาไปทำอะไร คือบอกแค่หัวใหญ่ๆไงแต่รายละเอียดที่บอกอาจจะใช้นู่นนี่นั่นเป็นแผนหนึ่งสองสามสี่ไม่มีเลยเขาก็เลยเป็นห่วงว่าสรุปมันจะเอามาใช้อะไรกันแน่เนี่ยเจ็ดแสนล้านคือกู้ไม่ว่านะกู้ก็กู้ไปทุกคนเห็นว่าเอากู้ก็กู้แต่กู้แล้วมาทำอะไรเนี่ย
อืม ใช่ อา อา
อันนี้สำคัญ เออแต่เขาไม่บอกไงนี่แหละ
ใช่ ครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าทาง พรรคฝ่ายค้านเขาจะว่ากันยังไงนะครับในการประชุมกันนะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ